คุณชบาคะมาพอดีเลยค่ะ คนนี้เข้ามาสมัครงานตำแหน่งบัญชีแต่ว่าแผนกบัญชีของเราเต็มแล้ว ฉันก็เลยคิดว่าให้เขามาทำงานเป็นผู้ช่วยของคุณชบาดีกว่าค่ะ
ฉันไม่รับอ่ะ ฉันไม่ชอบที่หน้ายายนี่ เดี๋ยวก็จะมาอ่อยท่านประธาน ท่านประธานเป็นแฟนฉัน ฉันไม่ยอมรับยายนี่เข้าทำงานค่ะ
คุณชบาคะ ให้โอกาสฉันได้ทำงานเถอะนะคะ คือ ฉันแต่งงานแล้วค่ะ ฉันไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้นแน่นอนค่ะ
ฉันไม่รับ ไม่ได้ยินหรือไง
ท่านประธานสวัสดีค่ะ พอดีว่าคนนี้เขาจะมาทำงานเป็นผู้ช่วยของเลขาท่านประธานนะคะ
ทำไมผู้หญิงคนนี้ หน้าตาคุ้นๆจัง
แน็ก ฉันหวังว่าเขาจะจำฉันไม่ได้นะ
นะคะ แน็ก ผู้หญิงคนนี้จะมาสมัครในตำแหน่งบัญชี แต่ว่าตำแหน่งเนี่ยเต็มแล้ว ก็เลยจะมาอยู่เป็นผู้ช่วยฉันน่ะ นะคะดูสิคะประสบการณ์ก็ไม่มีคุณสมบัติก็ไม่มีอ่ะคุณอย่ารับมันเข้าทำงานนะคะนะ
คุณชบาคะ คือให้โอกาสฉันทำงานที่นี่เถอะนะคะ ฉันสัญญาค่ะว่าฉันจะตั้งใจทำงาน อีกอย่างแม่ของฉันป่วยอ่ะ ฉันต้องหาเงินไปรักษาแม่ค่ะ
แล้วยังไงอ่ะ นี่การที่จะมาเป็นผู้ช่วยฉันเนี่ย เธอต้อง standby อยู่24 ชั่วโมงนะ แล้วแม่เธอมาป่วยอย่างเงี้ยเธอจะทุ่มเทกับงานของบริษัทได้เหรอ ฮะ แน็กคะอย่ารับมันเข้าทำงานเลยนะคะแน็ก
นี่เธอแต่งงานยังเนี่ย
แต่งแล้วค่ะ
โอเค งั้นฉันจะรับเธอเข้าทำงาน เธอจะได้โฟกัสแค่งานเพียงเรื่องเดียว งั้นวันพรุ่งนี้มาทำงานได้เลยนะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ
แน็กคะ นี่คุณจะรับมันเข้าทำงานจริงๆเหรอแน็ก
ตอนนี้ท่านประธานมีอาการปวดหัวอยู่นะ จากการผ่าตัดสมองครั้งล่าสุดเนี่ยทำให้ความทรงจำของท่านประธานหายไป5 ปี ท่านประธานคงไม่อยากจะคิดเรื่องอะไรที่มันไม่เป็นเรื่องในบริษัทหรอกนะ ฉันว่าเธออย่าวุ่นวายให้มากดีกว่า
ความทรงจำหายไป5 ปี งั้นคุณแน็กเขาก็คงลืมแฟนที่เขารักมากที่สุดแล้วใช่ไหม ผู้หญิงคนนั้นคงไม่ได้อยู่ในความทรงจำของคุณแน็กแล้วใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้คุณผู้หญิงเขาไม่อยากให้ใครพูดเรื่องนี้อีก เพราะอยากให้คุณแน็กไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ได้แต่งงานกับผู้หญิงที่เหมาะสมและคู่ควร
ก็คงต้องเป็นฉันสินะ
หลังจากแน็กเกิดอุบัติเหตุความจำเสื่อม แม่ของแน็กก็ได้ให้เงินฉันจำนวน1 ล้านบาท เพื่อให้เอาไปรักษาแม่ที่ป่วย แต่มีข้อแม้ว่าฉันต้องเลิกยุ่งกับลูกชายเขา คุณแน็กคะ เอกสารค่ะ
นี่เราไม่เคยเจอกันจริงๆหรอ
ใช่ค่ะ ไม่เคยเจอค่ะ
นี่ ยื่นเอกสารเสร็จแล้วเนี่ย ก็รีบออกไปสิ มายืนเฉยอยู่ทำไมคะนะคะ เย็นนี้เราไปดินเนอร์กันไหม
ออกไปก่อนไป ผมจะทำงาน
ก็ได้ค่ะ
ไม่ได้สิ เมยเขามีสามีแล้วนี่ เขาเป็นของคนอื่นไปแล้ว
อ้าว เป็นไรเนี่ย ทำไมหน้าดูเศร้าๆ โดนคุณแน็กดุมาเหรอ
เปล่าหรอก
ฉันมีมะม่วงน้ำปลาหวาน กินไหมเผื่อได้อารมณ์ดีขึ้น
ฉันกินมะม่วงไม่ได้อ่ะ ฉันแพ้
ฮะแพ้มะม่วงเนี่ยนะ งั้นฉันมีเค้กสตรอเบอรี่อยู่ในห้องอ่ะ เธอกินได้ใช่ไหม
ได้
เดี๋ยวฉันไปเอามาให้
ขอบคุณค่ะ แพ้มะม่วงเหรอ
เป็นอะไรอ่ะ
รู้สึกหายใจไม่ออกอะ คุณชบาคะ ฉันขอลางานครึ่งวันได้ไหมคะ
เธอไม่รู้กฎของบริษัทนี้หรอ ว่าห้ามลางานครึ่งวัน
งั้นฉันขอลาแค่แป๊บเดียวก็ได้ค่ะ ฉันขอไปโรงพยาบาลแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ ฉันเริ่มหายใจไม่ออกอ่ะ
ฉันไม่ให้ลา กฎก็คือกฎ ฉันไม่ให้กลับ เธอกลับไปทำงานของเธอได้แล้ว ไม่อย่างนั้นฉันจะไล่เธอออก
คุณชบาคะ ฉันขอร้องแล้วค่ะ
นี่ อย่าทำตัวมีปัญหาได้ไหม ฉันดูในใบสมัครของเธอนะ เธอยังไม่ได้แต่งงาน แล้วเธอจะโกหกคุณแน็กทำไม อ๋อ ฉันรู้แล้ว คงอยากจะอ่อยคุณแน็กจนตัวสั่น
คุณชบาคะ ระวังคำพูดหน่อยนะคะ
ทำไม
เมย หรือว่าจะเป็นคุณ ผู้หญิงที่ผมฝันถึงบ่อยๆ
ผู้หญิงที่เป็น แบบเธอเนี่ย ไม่มีสิทธิ์มาเถียงฉันด้วยซ้ำ
มันจะเกินไปแล้วนะคะ
อย่ามาขึ้นเสียงใส่ฉันนะ แกกล้าดียังไงมาขึ้นเสียงใส่ฉันฮะ
ฉันขอร้องละค่ะ ฉันขอไปหาหมอก่อนนะคะ ฉันหายใจไม่ออกจริงๆอ่ะ
หายใจไม่ออก มาเดี๋ยวฉันจะพาไปหาหมอเองลุกขึ้นมา มานี่
คุณจะมา
เมยครับ
ไป
คุณจะมาทำอะไรคะ ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้นะคะ
นี่ มีปัญหามากนักเนี่ยก็อยู่ในนั้นไปเลย
ใครก็ได้ค่ะช่วยด้วย
อย่ามาสารแหน่ เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของแก แค่แกช่วยมันเนี่ย ฉันจะไล่แกออก ถอยไป
คุณจะมา ฉันหายใจไม่ออกจริงๆนะคะ ช่วยด้วยค่ะ
เมย
แหกปากไปเลย แหกปากให้มันดังๆแถวเนี้ยมันไม่มีคนผ่านไปผ่านมาหรอกต่อให้เธอตะโกนเรียกใครก็ไม่มีใครมาช่วยเธอหรอกนะ กินสิแหกปากมาอีก ทำไมเงียบอ่ะ นี่ หรือว่าแกตายอยู่ในนั้นละฮะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แน็ก
คุณแม่คะเมยถูกขังอยู่ในห้องค่ะ
เมย เมย นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย
เมยเขาน่าจะแพ้อะไรสักอย่างค่ะ
เมยฟื้นสิเมย เมยฟื้นสิครับเมย นี่เขาฉีดยาแก้แพ้ไปแล้วนี่ ทำไมไม่ฟื้นอีกอะ เมย
ขอบคุณนะคะคุณแน็ก ฉันคิดว่าฉันจะไม่รอดแล้วอะ
ก็ยังไม่เห็นตายนี่ ทำเป็นจะเป็นจะตายไปได้ เรื่องเล็กแค่นี้ทำเป็นเรื่องใหญ่ทำไม นี่แกกล้าตบหน้าฉันเหรอ
หยุด นี่มันเกิดอะไรขึ้นเมย ทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณแน็ก แต่อาการที่ฉันเป็นอะ เหมือนตอนที่ฉันแพ้มะม่วงค่ะ ทั้งที่ฉันก็ไม่ได้กินเข้าไปอะ ฉันกินแค่เค้กสตรอเบอรี่นะคะ
แล้วมันใช่เรื่องที่เธอจะมาลางานครึ่งวัน แน็กที่ฉันทำแบบเนี้ยฉันก็แค่อยากจะสั่งสอนมัน ให้รู้ถึงกฎบริษัทซะบ้าง ก็แค่นั้นเอง
แล้วคุณกินมะม่วงเข้าไปได้ยังไงอะ ก็ในเมื่อคุณบอกว่าคุณกินเค้กสตรอเบอรี่ นี่ ใครอธิบายเรื่องนี้ให้ฉันฟังได้บ้าง
เป็นความผิดของฉันเองค่ะ ฉันเป็นคนเอาเค้กสตรอเบอรี่ให้เมยกิน แต่ฉันยืนยันได้นะคะว่าในนั้นไม่มีมะม่วง
หรือว่า มีคนจงใจ ใส่มะม่วงเข้าไปในเค้กคะ
อะไร มายืนมองหน้าฉันทำไม อย่ามาโทษฉันนะฉันไม่ได้เป็นคนทำ เธอไม่คิดบ้างเหรอ ว่าร้านที่เธอซื้อเค้กสตรอเบอรี่มาเนี่ยมันอาจจะมีมะม่วงปนเปื้อนเข้าไปก็ได้ไอ้สตรอเบอรี่ของเธอเนี่ยฮะ
แต่ในห้องนี้มีกล้องวงจรปิด แค่เปิดดูก็รู้แล้ว ว่าใครที่มันเป็นคนทำ ฉันจะไม่ยอมเด็ดขาด และฉันก็จะไม่ยอมให้ใคร มาทำร้ายภรรยาของฉันได้อีก
ฮะ ภรรยาเหรอ
ใช่ ผู้หญิงคนนี้คือภรรยาของฉัน เมื่อ5 ปีที่แล้วเราแต่งงานกัน แล้วฉันขอประกาศตรงนี้ไว้เลยนะ ว่าต่อจากเนี้ย ใครกล้ามาแตะต้องภรรยาฉันแม้แต่นิดเดียว ฉันไม่เก็บเอาไว้แน่
นะคุณบอกฉันสิว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมนะคุณบอกฉันสิ
ยอมรับมาเถอะ ถ้าเกิดว่าฉัน เปิดกล้องวงจรปิดดู แล้วเป็นเธอที่เป็นคนทำ ฉันเอาเธอเข้าคุกแน่
ใช่ฉันเป็นคนทำเองอะ แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันขอโทษฉันก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาด
ฉันไล่เธอออก แล้วเธอก็จะไม่ได้รับค่าชดเชยแม้แต่บาทเดียว แล้วฉันก็จะติดแบล็คลิสต์เธอ ไม่ให้เธอไปทำงานที่ไหนได้อีก ตอนนี้เธอออกมาได้แล้ว
ไม่เอานะ
ฉันบอกให้ออกไปไง นี่ ดีขึ้นแล้วใช่ไหมอ่ะ
คุณแน็กคะ คุณจำได้หมดแล้วเหรอ
ผมยังจำไม่ได้ทั้งหมดหรอก แต่ผมแค่อยากรู้ ว่าเมื่อก่อนคุณทิ้งผมไปทำไมอะ
ตอนนั้นเรายังเด็กกันทั้งคู่ค่ะ แม่ของฉันก็ป่วย ฉันก็เลยทำทุกวิถีทางเพื่อหาเงินไปรักษาแม่อะคุณแน็ก ฉันไม่มีทางเลือกจริงๆอะ อีกอย่าง ฉันคิดว่าคุณ จะเจอผู้หญิงที่เหมาะสม แล้วก็คู่ควรกับคุณมากกว่าฉัน
โอเค ผมเข้าใจแล้ว แต่ตลอด5 ปีที่ผ่านมา ถึงผมจะจำเรื่องราวระหว่างเราไม่ได้เลย แต่ความรู้สึกของผมตรงนี้ มันไม่เคยเปิดรับใครเข้ามาเลย ผมรู้สึกตกหลุมรัก ผู้หญิงคนเดิมอีกครั้ง คนที่ผมเคยแต่งงานด้วย
ฉันขอโทษจริงๆค่ะคุณแน็ก ฉันมันเป็นผู้หญิงเห็นแก่ตัว
งั้นเรามาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะ อะไรที่มันผ่านไปแล้ว ก็ให้มันผ่านไป อ้อ แล้วเรื่องที่คุณแกล้งจำผมไม่ได้เนี่ย ผมค่อยไปคิดบัญชีกับคุณทีหลังนะ
ขอโทษค่ะ
ดังฟ้า ได้สร้างเธอมาให้ฉัน ได้พบได้เจอคนที่พร้อมจะมอบความรักทั้งหัวใจ หมดชีวิตฉันขอให้เธอแต่เพียงผู้เดียวและขอสัญญาจากนี้ ทุกลมหายใจ จะมีแค่เธอตลอดไปหากเหนื่อยล้าท้อแท้วันใดจะมีฉันให้ยืนซับไหลฉันดีใจที่เธออยู่ ตรงนี้